มช.เดินหน้าร่วมมือกับภาคเอกชนครับสร้างโมเดลต้นแบบ Sustainovation ผสานพลังองค์ความรู้เทคโนโลยีและชุมชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการส่งเสริมการนำองค์ความรู้งานวิจัยไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์และการสร้างธุรกิจเพื่อพัฒนาสังคมและความยั่งยืน มุ่งส่งเสริมการนำผลงานวิจัยและองค์ความรู้ของมช.ไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจควบคู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนของสังคมและสิ่งแวดล้อมผ่านการบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาคการศึกษาภาคธุรกิจและภาคประชาชนภายใต้แนวคิด Sustainovation หรือนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนซึ่งมุ่งเชื่อมโยงองค์ความรู้ทางวิชาการกับการประยุกต์ใช้จริงในระดับพื้นที่สร้างระบบนิเวศนวัตกรรมที่สามารถขยายผลไปสู่ระดับประเทศโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธัญญานุภาพอานันทนะรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมด้วยนายวุฒิเกียรติเตชะมงคลาภิวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนร่วมลงนามเป็นผู้แทนของทั้งสองฝ่ายพร้อมด้วยผู้บริหารหน่วยงานพันธมิตรและสื่อมวลชนเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีอย่างคับคั่งณ Exhibition Hall อาคารอำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้บันทึกข้อตกลงความร่วมมือดังกล่าวมช.โดยอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานหลักในการสนับสนุนและเชื่อมโยงการพัฒนาด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมระดับภาคเอกชน ด้วยการบูรณาการทำงานร่วมกันกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์และสถาบันวิจัยพหุศาสตร์เพื่อขับเคลื่อนโครงการนำร่องในสามด้านสำคัญได้แก่ หนึ่ง การคัดแยกและการจัดการเศษอาหารด้วย บี ซี จี โมเดล สอง การสร้างถนนรักโลกจากพลาสติกรีไซเคิลการเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการนวัตกรรมเพื่อสังคมซึ่งถือเป็นการบูรณาการองค์ความรู้ทางวิชาการของมหาวิทยาลัยสู่การใช้ประโยชน์จริงในเชิงเศรษฐศาสตร์และสังคมอย่างสมบูรณ์ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธัญญานุภาพอนันทนะรองอธิการบดีมช.ระบุว่าความร่วมมือเตื้อนี้ได้สะท้อนบทบาทของมช.ในฐานะสถาบันการศึกษาที่มุ่งสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมเพื่อรับใช้สังคมผ่านการมุ่งเน้นการพัฒนานวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในภาพเศรษฐกิจและสังคมซึ่งความร่วมมือกับภาคเอกชนอย่างเซ็นทรัลพัฒนาถือว่าเป็นอีกก้าวสำคัญในการนำงานวิจัยออกจากห้องทดลองสู่การสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อชุมชนและขับเคลื่อนประเทศสู่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามแนวทางของ บี ซี จี และ Net Zero ดังนั้นความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนจึงเป็นต้นแบบของการบูรณาการองค์ความรู้ทางเทคโนโลยีและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อสร้างนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ทั้งด้านเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมและสังคมอย่างยั่งยืนเพื่อเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญทำให้มช.เดินหน้าตามภารกิจเป็นมหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรมเพื่อสังคมที่พร้อมผลักดันงานวิจัยไทยสู่การใช้ประโยชน์อย่างแท้จริง นายวุฒิเกียรติ เตชะมงคลาภิวัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารจัดการบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าเซ็นทรัลพัฒนาได้ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนธุรกิจอย่างยั่งยืน ผ่านความร่วมมือกับพันธมิตรจากหลายภาคส่วน โดยสถาบันการศึกษาอย่างมช.ซึ่งมีศักยภาพด้านวิจัยและเทคโนโลยี สามารถต่อยอดสู่การใช้งานได้ โดยลงนามในเตื้อนี้มีการนับเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างระบบนิเวศที่เชื่อมโยง ระหว่างธุรกิจชุมชนและงานวิจัย ผลักดันโมเดลให้เกิดขึ้นในทุกภูมิภาคของประเทศ ด้วยการบูรณาการความรู้และนวัตกรรมเข้ากับการดำเนินธุรกิจอย่างรับผิดชอบ สู่กลไกที่สำคัญในการขับเคลื่อนสังคมไทยให้ก้าวสู่ความยั่งยืนต่อไปในอนาคต